ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามารีวิวสกุชี่ฟันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชี่ฟันค่ะ ขอปิดราคาไว้เนาะ นี่ มันนุ่ม slow มากอุ้ยมันบีบไม่ค่อยถนัดเลย เพราะมันแบบว่ามันถุงมันมีลมมันก็เลยแบบบีบไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่นะก็จะเป็นตัวแพ็กเกจของเขา เราจะลองไปแกะดูเลยค่ะ เราจะมาดูตัวแพ็กเกจกันก่อนนะคะ คือซื้อมานานแล้วนะคะ มันก็มีตำหนินิดๆหน่อยๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจของเขาค่ะ เป็นรูปดอกไม้สีชมพูค่ะ น่ารักมากเลย ส่วนตัวสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ นี่นะ มันมีตำหนิได้ไงแล้วก็ไม่รู้นะคะ นี่นะก็จะเป็นตำหนิของมันนี่นะรูเนี่ยรูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยมันเยอะมากเลยอ่ะ ใช่ แล้วก็ตรงเนี้ยน่ะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะ มันเริ่มมีแล้วนะ เนี่ย มันก็ไม่เยอะมากหรอก เห็นไหมเนี่ยกลิ่นมันเหมือนลูกอมอะไรสักอย่างเนาะ มันกลิ่นไงไม่รู้ เอ๊ะเห็นไหมฟันเขาขาวมากเลย <laughs> กินอะไรก็ไม่รู้ เพราะตำหนิมันก็มีข้างบนด้วย เนี่ยเล็กๆอะเห็นไหมอะ เนี่ย โอ้ยกิน ดูความสโลว์มันกันเลยค่ะ ความสโลว์นี่ยกให้100ไปเลยค่ะ มันสโลว์กว่าตัวอื่นก็จริงนะ มันสโลว์กว่าตัวนี้ด้วยไหมนะแมว ตัวเห็นหัวแมวนะ1 2 3 สโลว์กว่าจริงด้วยนะ ก็รายละเอียดก็ว่าอุ้ยมันก็จะเป็น ball chain แม่สาย ball chain อ่ะก็เหมือนว่า ball chain มันกดลงไปตรงนี้ใช่ไหมเหมือนว่ามันทำให้สกุชี่เกิดตำหนิตรงนี้ไงเนี่ย โหดร้ายจัง สโลว์มากเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย